สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม จี ที เอ San Andreas นะครับ อี พี ที่แปดนะครับ เข้าเกมไปเลยครับ อี พี นี้ผมจะทำของเทมเพนีนะครับ ของเทมเพนีนะครับ ตัว ซี น้ำขอตัดเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ คุณจะรับภารกิจของเทมเพนีเลยครับ
Hey, Carl Johnson, C J.
แต่ตอนนี้ก็ จะเรียกซีเจนะ
Come on over here, son. Move over, let him sit down, asshole. So you finally found time to drop by.
Man, I've been busy. I've been burying my moms, man.
Sounds like a fucking excuse to me.
Officer Pulaski thinks you're trying to screw with us, Carl. Now you get this straight. We own you. You're ours. We can shit on you from such a height, you'll think God himself is crapped on you. You understand?
He better fucking understand.
Yeah, he better have. Time to go to work, C J, and earn your freedom. There's a guy holed up across town. Got that address, Pulaski? Another gang banging, drug pushing, cop killing bitch just like you. We don't like him, and he don't like us. Now you make sure he never leaves the neighborhood. Not even in a box. Get the fuck out.
นี่นะครับ เทมเพนีก็จะสั่ง ซี เจ นะครับ
Busted more balls than I care to remember.
ให้ ไปจัดการ ก็ต้องขออภัยที่ผมพูดคำหยาบนะครับ ไปจัดการอันนี้นะครับ จัดการ คนที่มันฆ่าตำรวจนะ มันขี่รถได้ไหม ยอมไม่ได้นะครับ เอารถไปเข้าก่อนนะ
That's disrespectful.
Like,
นะครับ
Dale la gran chingada, asshole!
ครับ เจ็บ นายต้องขอโทษที่ผมพูดคำหยาบนะขอตัดเลยนะตอนนี้ผมก็มาแล้วนะครับผมจะ ปา น้ำยานะ ปาให้โดนนะครับ ปาแบบนี้ อย่าให้โดนตัวซีเจครับ มันระเบิดนะ ไม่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 ซีเจจะตาย เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนครับเตรียมก่อนครับ
Move now, huh?
เกือบตายนะครับ มีเกาะนี้ ไม่มีครับ ยังไงก็ต้องขอแพ้ที่ผมพูดคำหยาบ ต้องเผานะ อือฮึ ทักซีนตัดนะ ประตูออกนะแก๊งเหลืองตายครับ แน่นอนต้องตาย ครับ ต้องเข้าไปเลย เดี๋ยวนะเอาถังดับเพลิงก่อน ถังดับเพลิง อยู่ไหนเนี่ยถังดับเพลิง ขึ้นไปด้านบนก่อนก็แล้วกัน ทุกคนครับมันไม่บอกครับถ้าถังดับเพลิง
You there? You okay?
Yeah, but those flames!
ไปเอาถังดับเพลิง
They're too hot! I'm scared!
ถามว่าถังดับเพลิงอยู่ไหน มันก็จะอยู่บริเวณนี้เลย ถ้าใครมีของแนะนำว่าให้เอาของออก ขั้นตอนนี้ยากมากเลย
Stand back!
ต้องช่วยนะ
Put it out!
ไม่ช่วยก็ตาย
Oh God, I'm so scared!
นะ
Ah, you're so kind.
ระวังครับ โอเคครับ โอ้ บ้านสั่นกันเลยทีเดียว นะต้องขออภัยที่ผมพูดคำหยาบนะ โอ้ บ้านสั่นเลย ครับ
Hold on, we nearly there.
อี พี ที่แล้ว อี พี ที่เจ็ดทำของ โอ จี โร ตามมา โอเค ออกจากตรงนี้ได้เลยนะ ออกไม่ ได้ ครับ
Stand back, I got it.
นะต้องขอแพ้ที่ผมพูดคำหยาบนะ ไม่ได้ ทางนี้นะ โอเค โอเคครับ ระวังโดนไฟครับ ตามมาตามมาครับ ค่อยๆนะ ไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเธอออกมาเองนะ ไม่ต้องรอ เดี๋ยวไปกับรถตำรวจนะ
I was nearly dead there for sure.
โอเค
Hey, you look pretty shook up, girl.
อ้าว
You want me to take you home?
รถตำรวจเทมเพนีหายเอาคันนี้ก็แล้วกันนะครับ
Yeah, please, thanks.
อุตส่าห์ขโมยตำรวจมาเลยนะเนี่ย รถตำรวจเนี่ย โอ้ ดันมาหายได้ยัง
Where you live?
Just off Grove Street.
ไงเนี่ย
No shit. What you doing in Vagos Hood?
I like to live dangerously. You're C J, right?
นี่นะครับ
Yeah, how you know me?
ก็พา เธอไปส่ง
Everybody in the Grove knows you and your brother.
แล้ว
I thought you'd run away.
I never ran away, okay? I just needed to get away from shit.
เธอรีบสิ เฮ้ย นะครับ เอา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 รถนี่ครับ โอ้ ไม่รู้จักใช่ไหม โอ้โห
This is my place here.
Hey, what's your name?
Denise, Denise Robinson.
ผมจะส่งแค่ตรงนี้
Give me a call sometime. We should go out or something.
คอซีดี
Yeah, I like that.
ครับ
Okay, I'll catch you later, C J.
โอเคครับ ได้คู่รักมาแล้วนะ ไปกันครับ เดี๋ยวก็ ไปทำภารกิจของเทมเพนีเหมือนเดิมนะครับ ไป save ก่อนนะ safe house เรียก Safe house ก่อนนะ โอเคครับ ก็ไปทำของแคมเพนีก่อนนะครับ อี พี นี้ อ่า สวีทโทรมา
What's up, sweet?
We got a problem. Some punk ass base ass fool has been slanging to his Grove brother.
โกสติฟา มิลี่ เป็นตัวทำสงครามครั้งยิ่งใหญ่
What? Who?
Check this out. He's been buying shit over at Glen Park.
แก๊งเหลืองกับแก๊งบัลลัส
You know the hood's talking, and he's hiding out with his new baller friend.
แก๊ง เวเกสกับแวเอ้ย
Shit, man. How we gonna get to him?
แก๊ง
It's time for you to announce your return, C J. You fuck up Glen Park, and that turncoat bitch ass nigga's gonna lose nerve and make a break for it.
เหลือง กับแก๊งม่วงแล้ว
Okay, I'ma come pick you up.
โอเคครับ
Hell no. This is your gig, C J. You need some stripe. Get over to Ammunition and get a heater.
สงครามนั้นในเวลาทำสงครามแล้ว สงครามนี้ก็คือโกสตีฟทำสงคราม แก๊งวาโก้กับบัลลัด
Hell, down with the families is just a bitch, homie.
นะ
I love my hood, C J. I'm down.
โหผมผมชวนมาได้สามคนนะ ไม่รู้ทำไมอะ
Man, this is so ghetto.
พี่แก๊งเขียวขึ้นมาสิ
Jump in, family.
เดี๋ยวเราไปทำงานของเทมเพนีโบซิตี้ต่อนะครับ
Not exactly premium.
นะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยที่ผมพูดคำหยาบนะ
We done, homie. Get out here.
อย่าไปยิงแก๊งนะครับ วากอสวากอส แก๊งวาโก้นั่นเองนะ
How my leg,
โอ้
Glad it ain't my ride.
กำลังเซียนนะครับ โอ้รถนี่มาตัดหน้านะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยที่ผมพูดคำหยาบนะ ขอตัดไปถึงเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้แก๊งเขียวก็จาก จากไปซะแล้ว เพราะว่ารถผมระเบิดนะครับ ตอนนี้แก๊งเขียวก็ได้จากไป
Right, how you ride?
แล้ วนะ นี้ต้องขออภัยที่ผมพูดคำหยาบนะครับไปทำของเทเพนีกันนะครับ เทเพนีโปรซิตี้โอเค
Carl! Damn.
เจอกับเทมเพนีโดย บังเอิญนะครับ
Where you running off to, Carl? I thought we were friends.
โอ้ย
Yeah, whatever.
ซีเจ
As an officer in charge of putting an end to gang violence,
โอ้ย มันมีพ่อค้าขายปืนเถื่อนอยู่
I find myself in a difficult moral position, Carl.
นะ ที่ท่าเรือ
Yeah, right. Carl, I'm hurt.
พ่อค้าขายปืนเถื่อนนะ ครับ
I truly am.
ก็คือแก๊ง
And just as I was about to help those poor Grove Street boys.
บลัก กับ
Oh yeah? How?
แก๊งแก๊งอะไรสักอย่าง
I like the status quo, Carl.
รัสเซียนะครับ รัสเซียกับบลักนะครับ
I like having all you bastards doing my job for me, blowing each other's guts all over the side.
จะ ส่งขาย ส่งปืนเถื่อนนะ
Y'all bastard.
ที่ท่าเรือ
Now, if it's brought to my attention that one tribe gets an unfair advantage over another,
ขอสคริปต์ไป เลยครับ
that truly troubles
ครับขอตัดไปถึงที่ท่าเรือเลยนะครับ
I'm having that.
ขอตัดเลยนะตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ ครับขอสคริปต์เลยอ๋อพาแก๊งเขียวมาได้ครับยิงมาเลยครับแก๊งเขียวนี่ครับโอ้ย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 แก๊งเขียวแก๊งเขียวอย่าตุ้ยอย่าตุ้ยครับยิงมาเลยยิงมาเลยแก๊งเขียวครับแก๊งเขียวยิงมาเลยต้องขออภัยที่ผมพูดคำหยาบนะขอตัดเลยนะครับตอนนี้ผมก็ผ่านภารกิจไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะค่อยเจอกัน Ep เก้านะครับบ๊ายบาย